อ๋อ อ่ะท่านผู้ชมค่ะส่องตัวเลขไปนำเนาะ เพื่อมีใครเห็นตัวเลขนะคะ อ่ะ เอ่อเลขธูปนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขึ้นมาโดยที่บ่มีตัวเลขเลยนะคะ อ่ะวันนี้ก็วันพระเด้อวันพระใหญ่นะคะ เดี๋ยว เล่าความฝันไปด้วยเลยนะคะเล่าความฝันเลยเลขธูปก็ยังไม่มานะคะ เลขเลขธูป ไม่มีตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชมที่ขึ้นมานะ อ่ารอนะปู่จะให้ไหมเนาะ เอ่อเมื่อคืนฝันนะคะ แอดฝันว่าแอด ยิงปืนนะคะยิงปืนเข้าเป้าเลย เข้าเป้ากลมกลมๆเล็กๆนะคะกลมๆแบบนี้นะคะก้ม นะ ยิงเข้าเป้านะอ่ะลอง เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ในการรับชมด้วยนะคะถ้าใครเข้ามาก็จะได้ยินความฝันด้วยเนาะ แล้วก็ได้ดูตัวเลขด้วยนะคะ อาจลองลองมองดูนะคะ ว่าเห็นไหมฮะเห็นตัวเลขไหม เนาะ อืม แต่ว่าก็ เราก็จะดูที่เลขธูปนะคะว่าปู่จะให้ไหมว่าตัว มาตัวไหนเนาะ ก็เอาไป วิเคราะห์ไตร่ตรองเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราเองนะคะ ใครมองเห็นตัวเลขก็ คอมเมนต์มาด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ แต่แอดมองไปเหมือนจะเห็นเลขศูนย์ไหม อ่ะ ปู่จะให้ไหมรอดูนะคะเพราะว่าตัวแรกนี่ขึ้นมาไม่มีเลยนะคะ ไม่มีตัวเลขนะคะ ก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะก็ ไปวิเคราะห์ก่อนนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะก็นานแล้วนะคะที่แอดไม่ได้จุดธูปเนาะ ก็ นานๆครั้งก็มาจุดนะคะ ช่วงนี้ก็ลงสูตรไปแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ปกติก็ออกวันจันทร์เนาะแต่ว่า คือย้ายมาเป็นวันนี้นะคะวันอังคารเนาะ เอ่อวันที่ห้านะคะธันวาคม นะคะสองห้าหกหกเนาะ ความฝันก็เล่าไปแล้วนะคะใครฟังแรกๆก็จะได้ยินเนาะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะฝัน ฝันว่ายิงปืนนะคะเข้าเป้าเลยนะคะ เหมือนจะเป็นเลขสี่ไหมคะท่านผู้ชม ตัวแรกนี่คือคือมาแบบนี้เลยไม่เห็นนะคะ ปู่จะให้สองตัวไหมอ่ะ อ่ะใครที่มองตัวเลขอยู่ตรงจอมปลวกนะคะใครที่มองเห็นตัวเลขนะคะ บางท่านอาจจะมีเซนส์เนาะ บางท่านอาจจะ มีตาทิพย์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญด้วยนะคะเลขมงคลนะคะเลขมงคลก็จะมี เอ่อหนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์เก้านะคะเก้าแปดนะคะอันนี้คือเลขมงคลนะคะ อันนี้ก็เอามารวมกันเลยนะคะเผื่อใครชอบเนาะ อ่ะ เลขมงคล ก็ไม่ได้ขึ้นตัวเลขให้นะคะใครที่ฟังคลิปเนาะใครที่ฟังคลิปก็จะได้ฟังยาวๆไปนะคะ เอ่อ แต่ว่าแอดมองไปที่จอมปลวกเหมือนแอดจะเห็นเลขศูนย์นะคะศูนย์ ศูนย์อะไรอ่ะ ใช่ไหมคะ มันจะเป็นเลขศูนย์เหมือนเป็นเลขศูนย์อะศูนย์เยอะมาก อ่ะเราเน้นที่เลขธูปนะคะเราจะเน้นที่เลขธูปสี่มาแล้ว สี่เป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะ ปู่จะให้สีอะไรสีอะไรอ่ะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองใส่เลขสูตรด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ฝันเนาะฝันฝันว่ายิงปืนเข้าเป้าเลยนะคะ อ่ะปู่ให้ตัวไหนเนาะปู่จ๋าปู่จ๋า ขอพึ่งพารมีด้วยนะคะ วอนปู นะ สี่มาแล้วนะคะอย่างชัดเลยนะคะ ชัดมากนะคะเลขสี่ชัดมากนะคะ สี่อะไร ใครที่มีโชคนะคะก็ เอ่อ ก็ดีใจด้วยนะท่านผู้ชมค่ะก็ นะเราก็ทำความดีนะคะต่อไปเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝันว่าตัวแอดเองยิงปืนนะฮะถ้าเป็นอายุของแอดก็ เอ่อสี่สิบหกนะคะเดี๋ยวลุ้นกันว่าสี่อะไร มันจะเป็นสี่หนึ่งไหมคะ มันจะเลขหนึ่งไหม ชัดไหมคะชัดอยู่เนาะ ชัดอยู่นะ เลขธูปชัดอยู่นะคะ ตัวแรกขึ้นคือคือไม่เห็นเลยนะไม่มาเลยนะ พยายามดูแล้วนะ แต่เป็นขีดเล็กๆเนาะ แต่ไม่เห็นเลยอะ ตัวแรกไม่มีไม่เห็นเลยนะ เอากล้องจับไว้อยู่ก็ไม่เห็นนะ ตั้งแต่แอดจุดแล้ว สี่เจ็ดไหมคะ เลขสูตรเรามาไหมอ่ะ อ่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะเป็นในการรับชมเนาะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ก็คืออาจจะอยากให้เห็นแค่สองตัวก็ได้นะคะ มาแล้วนะคะแอดว่าเจ็ดนะ สี่เจ็ดหรือว่าสี่หนึ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดและหนึ่งตัวเดียวกันนะ เนาะ อ่ะ ชัดแล้วนะคะ ชัดแล้ว ให้แค่สองตัวนะคะ สี่เจ็ดนะคะ อ่ะ ใครที่ชอบสี่ในใจนะคะ ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆนะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ เลขธูปนะคะ แล้วก็ เอ่อ เลขเล่าความฝันไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ